เจ๊
โอ้ยอัครเดชเธอเป็นอะไรอะทำไมร้องไห้น่าสงสารเชียว
พี่สองครับ ย่าผมครับย่าผมตายแล้วครับ
ย่าตายเหรอเป็นอะไรตายอะ
ขาดน้ำครับพี่สองผมลืมรดน้ำ2 วันตายหมดเลย
ย่าตายลืมรดน้ำ2 วันนี่เธอหมายถึง
ใช่ครับหญ้าที่ปลูกไว้หน้าบ้านตายหมดแล้วครับพี่สอง
อ๋อดูสิย่าตายฉันก็นึกว่าย่าคุณย่าแบบ grandmother ของเธอตายเสียชีวิตอะไรแบบนั้นน่ะปะโถร้องไห้ซะน่าสงสารเชียวอัครเดช
ก็คนมันผูกพันนะพี่สอง <laughs> คนประคบประหงมมาอย่างดี
เอาไม่เป็นไรแล้วกันนะอัครเดชนะน่าสงสารจังเลยไปใจเย็นใจเย็นก่อนคุณผู้ชมคะคำว่าน่าสงสารในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรอะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิและนครราชสีมาภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกชลบุรีทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเราแล้วนะคะคำว่าน่าสงสารในภาษาอีสานเนี่ยเขาว่าว่าอย่างเดี๋ยวไปติดตามกับพี่แป๊ะสุภาพชายจ้า
คำว่าน่าสงสารในภาษาอีสานบ้านผม ใช้คำว่าตารู้ตนนะครับ ยกตัวอย่างผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านคนเดียวนะครับ หากินหาอยู่คนเดียว เป็นตารู้ตนแท้นะครับ แปลได้ความว่าคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านแต่เพียงลำพังนะครับ เป็นที่น่าสงสารเป็นอย่างมากครับ
ขอบคุณพี่แป๊ะมากๆเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
พี่สอง
อ๋อ
พี่สองแม่ตายอีกแล้วพี่สอง
อะไร แม่อะไรของเธออีกล่ะคราวนี้
แม่ไก่โดนหมากินไปแล้ว
อ๋อ พอเสียเวลาฉันต้องมานั่งฟังเธอเนี่ยเห็นไหมวันหลังจะสอนแต่งภาษาไทยให้มันรู้เรื่องใหม่
ใช่
เรียบเรียงประโยคไม่เหนื่อยใจทุก
เจ๊
เทปทุกเทป
ง ไม่เจ๊ง